พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะคะจะได้
ลมจะแรงเพียงใด ไม่อาจโค่นต้นไม้
ศิลปวัฒนธรรมไทยเพื่อที่จะมา
ล้มลงไป
ชี้ให้เห็นว่าแม้จะอยู่ที่จะได้
ถึงกิ่งก้าน
มีส่วนร่วมในการ
ริดลงยังคงยืนได้
เผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไทย
รากที่หยั่งลงไว้
ขอขอบคุณก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ปกครอง
คอยประคองมั่นคง
นะคะ ที่ให้เผยแพร่ว่าแม้จะกระทั่งจะเป็น
เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้
ที่เขาไปเรียน เพราะว่าฝีมือการรำเขาอาจจะ
ดำรง มั่นคงเมื่อนำ
ยังยังยังไม่เลอเลิศหนึ่งประการที่อยู่ในนอกเหนือจาก
เพราะเรา มีรา
ศีลห้าประการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิต
ก รากแห่งวัฒน
บัณฑิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานวิจัย
ธรรม
ถ่ายที่การ นาฬิกาตอน ไม่ถึง ขอเสียงปรบมือให้น้องๆการแสดงนะคะ เซิ้งโปงลางด้วยค่ะคล่องแคล่วสวยงามสนุกส
ใจ ลำบาก เออ มารดา
ใส่สร้อยฉันหน่อย
เอยนาสับสน ดู
ไม่เห็นจะเซ็กซี่ตรงไหนเลย
ก็เซ็กซี่กว่าพี่ละกัน
สวยกว่า
หนูสวยกว่า
ฉันสวยกว่า
หนูหยุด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 เสียที่ลูกทั้งสอง ต้องรีบไป
เอยสองคน
สารรูปอย่างแกนี่หรอฟิน จะไปร่วมงานในวังเจ้าชาย
อยากจะหัวเราะให้ฟังค่ะ
เอยสองคน เอยน่าใจ หาย อยู่ กับ เอยแม่ เลี้ยง เอยสองคน เ
รีบดูเลยนะ
อยให้ใคร ฟัง
ชุดสวยหรู เลิศวิไล ใครได้เห็น
ชุดของหนู สวยสง่า
ได้ในเร็วนี้
ใส่กันลงชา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  แล้วไป
ว้ายคุณแม่คะลูกเป็นไรคะมันแกล้งลูกดูสิใช้กระโปรงเปียกน้ำ
น้องอะไรนะ
น้องไอซ์ค่ะ
อ๋อ น้องไอซ์ อ๋อ มีชื่อไม่ยาวมากนะคะ น้องไอซ์ใช้ภาษาไทยหรือเปล่าคะที่บ้าน
อ่าใช้ภาษาไทยค่ะ
อ๋อ ก็ใช้ภาษาไทยด้วยเพลง ปกติร้องเพลงเปล่า
ก็ร้องส่วนมากร้องสากลค่ะ
อ๋อ ร้องเพลงสากล แล้วเวลามาร้องเพลงเป็นกลอนอย่างเงี้ย ต้องยากตรงไหน ยากตรง
ยากตรงจำใช่ค่ะ แล้วก็มีทำนองด้วย
ยากตรงจำแล้วก็มีทำนองทำให้อาจจะติดขัดไปบ้าง แต่พี่เชื่อว่าน้องไอซ์มีอะไรคะ เรียกว่ามี inner ของความเป็นนักแสดงสูงมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นแม่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณ อ๋อ
ยากตรงเพลงค่ะ มันยากมากค่ะ
จังหวะค่ะที่มันมีจังหวะเพลงแล้วก็ต้องเข้าคีย์ดนตรีด้วยค่ะ
ต้องเข้าคีย์ดนตรีด้วย มีจังหวะดนตรีด้วย แล้วมีปัญหาเรื่องการจำแบบพี่ไอซ์ป่ะคะ
ค่ะ เยอะค่ะ
แล้วเวลาเขียน แล้วเวลาอ่านอ่านหนังสือภาษาไทยออกไหมอ่านตัวหนังสือภาษาไทยออกไหมคะ
นิดหน่อยค่ะ
แล้วเวลาเขียนบทล่ะคะ อย่างเช่น เรามีคุณครูอาสาไปบทเป็นบทภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยค่ะ
บทเป็นภาษาไทยด้วย แล้วจากที่น้องไม่ได้ใช้ภาษาไทยเป็นภาษาแม่ดีกว่าค่ะ
ที่ตรง acting อะค่ะ
ยากตรง acting เวลาเจอคุณแม่แล้วตกใจไหม
ตกใจมากค่ะ
ตกใจมากก็ถือว่าเขา casting casting ได้ได้เหมาะสมนะคะว่าแบบซินเดอเรลล่าจะดูแบบอ่อนหวานอ่อนโยนหน่อยใช่ไหมคะ แล้วมีปัญหาแบบพี่ๆเขาป่ะคะว่าร้องลำบากไหม
มันก็ลำบากทุกอย่างแต่ก็ถ้าเกิดว่าซ้อมเยอะๆมันก็ดีขึ้นแล้ว
แล้วนี่ซ้อมมานานหรือยังอะคะ
นานแล้วค่ะ เป็นเดือนเลยค่ะ
คือคนไทย ทั้งกายใจสายเลือดไทยหัวใจของมัน
<laughs>
ไม่ลืมความเป็นไทย